สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนิมิตพิศวง พบกับดิฉันอาจารย์ฟาง วันนี้ขอพูดแรงหน่อยค่ะ เพราะสิ่งที่กำลังเล่าไม่ใช่แค่ลี้ลับ แต่สะเทือนทั้งดินทั้งฟ้า หัวข้อของเราในวันนี้คือผู้หญิงในตระกูลนี้เกิดมาเพื่อยุติอำนาจ คำถามคือจริงหรือไม่ หลายคนอาจจะบอกว่านี่เป็นแค่เรื่องการเมือง บางคนบอกว่ามันคือเรื่องของโชคของดวง แต่ในมุมของดิฉันฐานะของคนที่ได้ศึกษาเรื่องราวของดวงเมือง ดวงบุคคล ดิฉันมองว่านี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันคือแรงสะท้อนที่ตามทันทุกยุคทุกคน เรากำลังพูดถึงตระกูลชอช้าง ตระกูลที่ใครๆก็รู้ว่าเคยขึ้นไปครองอำนาจระดับประเทศ และไม่ใช่แค่ขึ้น แต่ครองพื้นที่ความคิดคนไทยทั้งประเทศมานานกว่า 20 ปี หลายคนอาจจะลืมไปแล้วว่าผู้หญิงคนแรกในประเทศไทยที่ก้าวขึ้นไปเป็นนายกรัฐมนตรี ไม่ใช่คนจากชนชั้นสูง ไม่ใช่คนที่โตมากับการเมือง แต่เธอคือยิ่งลักษณ์ หญิงสาวในตระกูลชอช้างที่อยู่ดีๆ ก็ถูกผลักดันให้กลายเป็นผู้นำประเทศแบบสายฟ้าแลบ วันนั้นใครๆก็พูดว่าเธอมาเพราะชื่อของพี่ชาย เธอมาเพื่อเป็นตัวแทนของคนบางกลุ่ม แต่ดิฉันขอพูดในมุมที่คนไม่ค่อยกล้าพูด เธอไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นผู้นำ ดวงของเธอแรง แต่แรงแบบพุ่งแล้วร่วง ขึ้นได้ไว แต่ถ้าขึ้นผิดจังหวะ จะลงแบบไม่มีโอกาสกลับมาเลย ในสายพลังงานโหราศาสตร์ที่ดิฉันได้ดูเอาไว้ ผู้หญิงที่เกิดมาในยุคเสาราหูเรืองอำนาจ ถ้าได้ตำแหน่งใหญ่ โดยไม่มีแรงรองรับจากดวงเมือง จะอยู่ไม่ถึงปลายวาระ ซึ่งมันก็เกิดขึ้นจริง และเมื่อเธอไปทุกอย่างที่สร้างไว้ก็พังเป็นเสี่ยงๆ ผ่านมาหลายปี ตระกูลชอช้างก็ยังไม่ถอย พวกเขายังพยายามกลับมาตลอด เพราะเชื่อว่านี่คือบ้านของเขา แต่ครั้งนี้คนที่ถูกดันขึ้นมาอีก ไม่ใช่พี่ ไม่ใช่น้อง แต่เป็นลูกสาว ชื่อของเธอก็คือ อุ๊งอิ๊ง ลูกสาวของอดีตผู้นำที่กลับมาจากต่างประเทศ และกำลังถูกวางตัวเป็นผู้นำรุ่นใหม่ในตระกูล ทุกสื่อพูดตรงกันว่า นี่คือหญิงสาวที่จะเป็นนายกหญิงคนที่สองและคนแรกในประวัติศาสตร์ ที่จะเป็นผู้นำในขณะที่พ่อยังมีอิทธิพลเต็มตัว แต่ดิฉันขอถามตรงๆ ใช่หรือไม่ว่าเธออาจจะเกิดมาเพื่อหยุดอำนาจ ไม่ใช่สืบอำนาจ คนบางคนเกิดมาเพื่อปิดฉาก ไม่ใช่เพื่อเปิดหน้าใหม่ และดวงของคุณอุ๊งอิ๊ง เมื่อดิฉันได้ดูเอาไว้ ขอบอกว่าแรง แต่แรงแบบตัดกรรมของตระกูล แรงแบบนี้ไม่ได้ให้ขึ้น แแต่ให้พังทุกอย่างที่เคยมี ดิฉันพูดแบบนี้ไม่ใช่จะสาปแช่งใคร แต่ถ้าคุณดูดวงของผู้นำหญิงในตระกูลเดียวกัน สองคนนี้คุณจะเห็นว่ามีจุดร่วมบางอย่างที่เหมือนกันจนน่าขนลุก วันเดือนเกิด วันเกิด โดนดาวมฤตยูจอง ปีที่ขึ้นมาตรงกับปีที่เสาทับราหู และที่น่ากลัวที่สุดคือปีที่ดวงเมืองไม่ยอมให้ใครจากตระกูลเดิมขึ้นมาอีก ดวงเมืองปี 2568 ถึงปี 2569 เป็นปีที่พลังเก่าต้องยุติ ใครฝืนจะโดนแรงตีกลับแบบไม่มีโอกาสแก้ตัว ในวงการพลังงานมีคำกล่าวที่ดิฉันได้ยินแล้วขนลุก คนที่พยายามยื้ออำนาจมักจะดันคนที่ไม่พร้อมขึ้นมาโดยไม่รู้ตัว แต่แทนที่คนนั้นจะเป็นความหวัง แต่กลับกลายเป็นคนที่ปิดประตูทั้งหมด ดิฉันขอพูดตรงๆ ไม่มีใครอยากจะพูดเรื่องนี้หรอกค่ะ เพราะมันแรง มันกระแทกใจ และมันดูเหมือนไม่ให้โอกาสผู้หญิงด้วยกัน แต่สิ่งที่ดิฉันเห็นจากดวงไม่เคยโกหก ผู้หญิงในตระกูลนี้ไม่ได้เกิดมาเพื่อครองอำนาจ แต่เกิดมาเพื่อให้อำนาจมันจบ ถ้าใครที่ดูดวงเป็น จะรู้ว่าดวงของผู้นำไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัวบุคคลอย่างเดียว แต่ขึ้นอยู่กับดวงของประเทศด้วย ประเทศเรามีดวงประจำชาติ ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่1 เรียกว่าดวงเมืองไทย และดวงเมืองไทยในช่วงนี้อยู่ในช่วงที่เรียกว่าราหูครองเมือง นั่นแปลว่าประเทศนี้ไม่ยอมให้ใครหน้าเดิม คนเก่า วงจรเดิมๆกลับมาครองจุดเดิมได้อีก ใครฝืนจะร่วงเร็ว ใครยื้อจะเจ็บลึก ใครดันลูกหลานมาสานต่อจะพังทั้งบ้าน ที่น่ากลัวก็คือ ดวงเมืองปี 6869 นี้ มีเสากับมฤตยูเข้ามาทับจุดเดิมเป็นสัญญาณชัดว่า ปีนี้เป็นปีแห่งการจบวงจรเก่า ไม่ใช่ปีของการเริ่มต้นตระกูลเดิม ดิฉันไม่ได้พูดจากความรู้สึก แต่พูดจากสิ่งที่ดูจากดวงจริงๆ ผู้หญิงคนหนึ่งของตระกูล ปีที่ขึ้น เสาทับราหู ผู้หญิงคนที่สอง ปีที่ถูกดัน ดวงเจอกับมฤตยูเล็งศูนย์อำนาจ ถามว่านี่คืออะไร คือการเตือนจากฟ้าว่าอย่าฝืน อย่าดื้อ อย่าเอาชะตาชีวิตไปแลกกับสิ่งที่ควรปล่อยวาง ฟังให้ดีนะคะ บางตระกูลมีภาระกรรมเก่าตกค้าง บางคนมีดวงเพื่อปิดฉาก ไม่ใช่เพื่อเปิดหน้าใหม่ ถ้าเราย้อนดูตระกูลชอช้าง ดวงของคนรุ่นใหม่ในบ้านนี้ไม่ได้เกิดมาเพื่อปกครอง แต่เกิดมาเพื่อให้วงจรนี้จบแบบสมบูรณ์ ถ้าจะกลับมาใหม่ต้องไม่ใช่สายเลือดเดิม มีหมอดูสายฟันธงท่านหนึ่งเคยพูดเอาไว้ค่ะว่า ปีนี้เป็นปีที่ดวงเมืองไม่เปิดรับผู้นำหญิง โดยเฉพาะผู้หญิงที่มาจากตระกูลอำนาจเก่า หมอดูท่านนั้นบอกไว้ชัดเลยนะคะว่า ถ้าเป็นผู้หญิงแล้วมาจากตระกูลที่เคยปกครอง แล้วขึ้นมาในช่วงราหู เสามฤตยูทับแบบนี้ ต่อให้มีแรงหนุนขนาดไหนก็ไปไม่รอด คำนี้ฟังแล้วแรงนะคะ แต่ก็ต้องกล้าพูด เพราะเขาบอกว่าผู้หญิงบางคนไม่ได้เกิดมาเพื่อสืบอำนาจ แต่เกิดมาเพื่อให้มันจบ คำนี้ดิฉันไม่ได้พูดเอง หมอดูสายฟันธงเป็นคนพูด ดิฉันอ้างอิงจากรายการแฉฮอต มีการพูดถึงคำพยากรณ์เกี่ยวกับปี 2568 ถึง 2569 รวมถึงการเคลื่อนตัวของดาวเสาร์ ราหู และมฤตยู ส่งผลต่อผู้นำหญิง โดยเฉพาะคนที่มาจากตระกูลอำนาจเก่า ถ้าใครไม่เชื่อลองไปฟังดูนะคะ และดิฉันขอพูดตรงนี้เลยค่ะว่า ไม่ใช่แค่เรื่องการเมือง ไม่ใช่แค่เรื่องความคิดเห็นของประชาชน แต่มันคือพลังบางอย่างที่มองไม่เห็น ที่คอยกด คอยสกัด และคอยตัดตอนทุกครั้งที่คนจากตระกูลนี้กลับมาสู่เวทีใหญ่ ถ้าใครยังคิดว่านี่คือแค่เรื่องบังเอิญ ลองย้อนดูเถอะค่ะ ตั้งแต่ปี 2549 เป็นต้นมา มีใครจากตระกูลนี้อยู่ครบวาระบ้าง ขึ้นได้ แต่ไม่เคยอยู่ได้นาน ไม่ใช่แค่ผู้ชายที่ไปไม่สุด แต่ผู้หญิงก็เหมือนโดนแรงบางอย่างฉุดไว้ตั้งแต่ก้าวแรก ยิ่งคนที่กำลังถูกกดดันในวันนี้ เกิดมาในช่วงดวงเมืองปิด เกิดมาในวันที่เสามฤตยูราหู ขวางอยู่ตรงจุดศูนย์กลางของแผ่นดิน หมอดูสายฟันธงในรายการแชร์ฮอต ถึงขั้นพูดไว้เลยว่า ฟ้าไม่เปิดให้สายเลือดเดิมกลับมายืนอยู่ตรงจุดเดิมอีกแล้ว และดิฉันก็เห็นด้วยกับคำนี้ทุกคำ ไม่ใช่เพราะความรู้สึก แต่เพราะดวงมันฟ้อง ทุกอย่างในตระกูลนี้เหมือนถูกกำหนดมา ขึ้นได้แต่ร่วงแรง และผู้หญิงในตระกูลนี้ไม่ได้เกิดมาเพื่อรับไม้ต่อ แต่เกิดมาเพื่อปิดฉากของทุกอย่างที่เคยเกิดขึ้น ผู้หญิงในตระกูลชอไม่ว่าจะเป็นคนแรกหรือคนถัดไปขึ้นไปได้ก็จริง แต่ไม่มีใครอยู่ได้เลย ขึ้นทีไรก็มีแต่เรื่อง อยู่ไม่นานก็หาย หนักสุด บางคนต้องหนีออกนอกประเทศ และตอนนี้จะดันอีกคนขึ้นมาอีก ดิฉันถามตรงๆเลยค่ะ จะให้ลูกขึ้นไปแทนพ่อ แล้วหวังว่าอะไรจะเปลี่ยน จะให้หลานไปยืนแทนป้า แล้วหวังว่าฟ้าจะเมตตา ขอโทษนะคะ มันไม่ใช่เรื่องแค่เลือกตั้ง แต่มันคือดวง ดวงบ้านนี้มันขึ้นได้ แต่ไม่เคยอยู่ได้ และตอนนี้ดาวใหญ่ ดาวแรง มันจ้องจะโค่นทุกอย่างที่สืบทอดกันมา หมอดูสายฟันธงก็พูดไว้ในรายการ ปีนี้ฟ้าไม่เปิดให้ใครจากตระกูลเก่ากลับมาอีก โดยเฉพาะถ้าเป็นผู้หญิง เธอคนนี้ไม่ได้เกิดมาเพื่อสานต่ออำนาจ แต่เกิดมาเพื่อให้มันจบ ไม่ใช่ดวงของเธอไม่ดี แต่เพราะดวงของตระกูลนี้มันหมดสิทธิ์จะอยู่บนยอดอีกแล้ว จะเชื่อหรือไม่เชื่อก็เรื่องของท่าน แต่ดิฉันขอพูดในสิ่งที่เห็น และพูดในสิ่งที่หลายคนไม่กล้าพูด บางทีการผลักใครสักคนขึ้นไปบนยอด โดยที่เขายังไม่ทันตั้งตัว อำนาจที่ได้มาด้วยแรงคนจะอยู่ไม่นาน แต่อำนาจที่ฟ้าให้ต่อให้ทั้งประเทศค้านก็ไม่มีใครโค่นได้ แล้วพบกันใหม่กับเรื่องราวที่น่าสนใจในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ดิฉันขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ